สวัสดีค่ะ ดิฉันจะสอนวิธีการลงระบบ EGP โดยวิธีตกลงราคาที่มีวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ www.gprocurement.go.th หรือระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จากนั้นให้เข้าสู่ระบบโดยกรอกรหัสผู้ใช้และรหัสผ่าน จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ สำหรับครั้งนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างเคสที่ได้รับงบประมาณในการจัดซื้อครุภัณฑ์คือเครื่องถ่ายเอกสาร 1 เครื่องจำนวนเงิน 100,000 บาท สำหรับวิธีตกลงราคานะคะ ไม่ต้องจัดทำแผน ให้เพิ่มโครงการได้เลย โดยคลิกไปที่จัดทำโครงการ เลือกเพิ่มโครงการ ให้สังเกตนะคะ ข้อความที่มีดอกจันสีแดง คือต้องกรอกข้อมูลให้ครบ วิธีการจัดหาเลือกตกลงราคา ประเภทการจัดหาเลือกซื้อ พัสดุที่จัดหาเลือกวัสดุครุภัณฑ์การศึกษา ปีงบประมาณ ให้ระบุปีงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ชื่อโครงการคือซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร การเบิกจ่ายให้เลือกผ่าน GFMIS ตัวเลือกประเภทเงินพรบงบประมาณ ให้เลือกหน่วยกรม จะขึ้นข้อความสีส้มคือข้อมูลงบประมาณ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเจอหน้าจอดังภาพ ให้คลิกไปที่แว่นขยาย กรอกรหัสงบประมาณ และแหล่งของเงิน สำหรับแหล่งของเงินนะคะ ถ้าเป็นการจัดซื้อ 2 ตัวสุดท้ายจะลงท้ายด้วย 30 แต่ถ้าเป็นการจัดจ้าง 2 ตัวสุดท้ายจะลงท้ายด้วย 20 ให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นให้กดค้นหา และคลิกเลือกงบประมาณที่ต้องการ และกรอกจำนวนเงิน จากนั้นกดบันทึก จะมีข้อความถามว่าต้องการจัดเก็บข้อมูลงบประมาณใช่หรือไม่ให้กดโอเค จะกลับสู่หน้าจอเดิมนะคะ ต่อไปวิธีการพิจารณาให้ติ๊กราคารวม จำนวนรายการพิจารณา ให้คลิกระบุรายละเอียด ให้กรอกรายการพิจารณาคือซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร จำนวน1จากนั้นให้คลิกที่แว่นขยาย และระบุจำนวนหน่วยนับ ให้พิมพ์หน่วยนับที่ต้องการ จากนั้นกดค้นหา คลิกเลือกหน่วยนับที่แสดงขึ้นมา แต่ถ้าสิ่งที่จัดซื้อมีหลายรายการ ให้เลือกหน่วยนับเป็นชุด จากนั้นให้กดบันทึก จะมีข้อความถามว่าต้องการจัดเก็บรายการพิจารณาใช่หรือไม่ ให้กดโอเค เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึก จะมีข้อความว่าต้องการจัดเก็บข้อมูลโครงการใช่หรือไม่ ให้กดโอเค เป็นการเสร็จสิ้นโครงการนะคะ จากนั้นให้คลิกกลับสู่หน้าหลัก จะแสดงรายการโครงการที่เราทำเสร็จสิ้นเมื่อกี้ แล้วคลิกไปที่ขั้นตอนการทำงานที่มีเครื่องหมายถูก จะเป็นการเข้าสู่ลูกบอล ซึ่งจะสอนในบทถัดไปค่ะ